ครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องชัยชนะด้วยนะครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทาง เมืองพลนะครับ ที่มาแบ่ง ขอแบ่งไก่นะครับสองตัวนะครับ ตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวเมียอายุประมาณ สามเดือนกว่าอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวผู้ตัวแรกนี่จะเป็นสายบิ๊กแบร์บิ๊กกัปมหานครเยียแสนนะครับ ตัวผู้อีกหนึ่งตัวจะเป็น ลูกเจ้าเยียขาว สายแม่จะเป็น แม่ขอนแก่น แม่ขอนแก่นก็จะติด สาม เอ อาก้าหยกคีรีโดฟีคิก ปีใหม่ทายุเมะนะครับ สายแม่ขอนแก่น แล้วก็ตัวเมียนะครับ อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นลูกเจ้าเยียขาว บวกแม่แม่เยียนะครับของผมนะครับ ครับ ยังไงต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางเมืองพลด้วยนะครับ ที่ ไว้ใจและเชื่อมั่นในสายพันธุ์นะครับ ครับก็มี ลูกค้านะครับ บางท่านโทรมาสอบถามว่า ไอ เยียเขียว เจ้ากดแล้วก็ เจ้าเยียสร้อยเหลืองนะครับ แบ่งไหมเปิดแบ่งไหมอันนี้ผมต้องขอโทษทุกท่านนะครับ เพราะว่า สามตัวนี้ผมไม่เปิดแบ่งนะครับ เพราะว่าผม สามตัวนี้เป็นไก่ที่นำเข้ามานะครับ เจ้าเยียเขียวเยีย สร้อยเหลืองนี่ เป็นไก่ที่ผมนำมาจาก ผมแบ่งมาจากพี่จอร์จเพชรราชาฟาร์มครับ ตัวสองตัวนี้ผมจะนำมาพัฒนาสายพันธุ์กับเจ้าเยียขาวนะครับ จะนำมาพัฒนากับลูกเจ้าเยียขาวนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้ากดนี่ก็เป็น พ่อเหลืองของผม แต่ว่าสายแม่จะเป็น สายที่น้าเขาเอาไก่มาเอาไก่ตัวเมียมาฝากผสมนะครับ ซึ่ง แม่เขานะครับ ผมได้นำเข้ามาถาวรแล้วนะครับ เพราะว่าแม่นี้ใจลูกตัวผู้ทั้งสองตัวเก่งนะครับ อีกหนึ่งตัว ไก่ประมาณสองสามสองสี่ตัวนี้ชนะสามเที่ยวแล้วนะครับ เป็นไก่สไตล์แบบ เดินหยิบตีนะครับ หัวโยกเป็นนะครับ แต่ตีเจ็บนะครับ ก็เลยนำเข้ามาถาวรนะครับ ก็จับตอนนี้ก็ มาใส่กับเจ้าเยียขาวนะครับ พ่อไก่นะครับ ยังไงต้องขอโทษนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไก่นำเข้ามานี่ผมจะไม่ค่อยเปิดเบ่งนะครับ เพราะว่าผมจะเอามา ไขว้สายกันนะครับ เพื่อให้ ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ทุกท่านได้แต่ของดีๆนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกเจ้าเยียขาว หรือจะเป็นลูกถ้าสมมติ เจ้าเยียเขียวใจลูกเก่ง เจ้ากดใจลูกเก่งอะไรครับ ถ้าเป็นลูกเขาผมผมเปิดแบ่งทุกตัวนะครับ ผมผมไม่มีกักไม่ห่วงนะครับ ไก่ อยากให้ทุกท่านได้แต่ของดีๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพ่อไก่แบบเหมือนเจ้าเยียเขียวนี่ผมขอเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าจะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ยังไงต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ นี่ครับใครสนใจไก่ตอนนี้ตัวเมีย มีเปิดแบ่งแค่สองแม่นะครับแม่แดง หนึ่งจุดห้า นะครับยังไม่ยังไม่ติดตัวผู้นะครับ ถ้าติดตัวผู้ก็ไปถึงหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดได้นะครับ ส่วนอีแม่นวลนะครับ ตัวนั้นหนึ่งเอ้ยตัวนั้น เกือบสองโลนะครับที่ผมชั่งได้นะครับ ตัวแต่ตัวนี้ติดตัวผู้แล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ จะเป็นสายพ่อก็จะเป็นเจ้าเยียขาวหมดนะครับ ผมเหลือแค่สองแม่นะครับนี่ครับ นี่ครับ เหลือสองแม่ที่แบ่งได้นะครับ นี่ครับใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้สามารถเปิดแบ่งได้นะครับตัวนี้ก็น้ำหนักสองโลได้ครับตัวนี้นี่ครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ นี่ครับ แล้วก็บรรยากาศอากาศเย็นๆนะครับวันนี้ นี่ครับ สายก่อยก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ กำลังพัฒนานะครับ ตอนนี้ที่มีก็จะเป็นสายปลาก่อยก็จะมี สายต่อไอสายเสือดาวนะครับเสือดาวก็ของตอสิงโตนะครับ แล้วก็มีแม่แจ้นะครับแม่แจ้ผมนำเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็จะนำเข้ามาใหม่อีกตัวนึงก็คือจะเป็นชั้นหลาน เจ้าขาวเจ้าขาวราชันนะครับอีกอีกแม่หนึ่งจะนำเข้ามาใหม่นะครับ จะเลี้ยงแค่ประมาณสามแม่นะครับก่อยนะครับ ไม่เลี้ยงเยอะนะครับ ก่อย ผมจะเอาไว้ ข้างอู่นะครับ แต่พม่านี่ผมจะไว้หน้าบ้านนะครับไก่นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง ชัยชนะฟาร์มด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ